ชีวิต หุ่นยนต์หรือผู้สร้าง สำรวจตัวตน เพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริง โดย Conscious Soul Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ผู้คนนับล้าน ใช้ชีวิตโดยไม่เคยหยุดวิเคราะห์ตัวเองอย่างแท้จริง จิตใจของพวกเขาทำงานราวกับเครื่องจักร ถูกหล่อหลอมโดยสภาพแวดล้อมที่เติบโตมา ตอบสนองต่อกิจวัตรประจำวันอย่างอัตโนมัติ พวกเขาตื่นนอน กิน ทำงาน นอน และไล่ตามความบันเทิง เพียงชั่วครู่ชั่วยาม แต่กลับไม่เคยตั้งคำถาม ว่าทำไมรูปแบบเหล่านี้จึงทำให้พวกเขารู้สึกไม่เติมเต็ม พวกเขาติดอยู่ในวังวน แสวงหาความสุข และความพึงพอใจ แต่กลับไม่เคยพบเจอ ทำไม เพราะพวกเขาหลีกเลี่ยงสิ่งเดียวที่สามารถปลดปล่อยพวกเขาได้ การวิเคราะห์ตัวเอง หากมองเข้าไปในจิตใจ พวกเขาจะค้นพบรากเหง้าแห่งความคิด อารมณ์และพฤติกรรม แต่การสำรวจตัวเองต้องอาศัยความกล้าหาญ และหลายคนเลือกที่จะฟุ้งซ่านมากกว่าเผชิญหน้ากับความจริงของการดำรงอยู่ของตนเอง เมื่อผู้คนปฏิเสธที่จะสำรวจตัวเอง พวกเขาจะกลายเป็นเหมือนหุ่นยนต์ ถูกควบคุมโดยสภาพแวดล้อม มากกว่าเจตจำนงของตนเอง พวกเขาไม่ถามว่า ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ ทำไมฉันถึงไล่ตามเป้าหมายนี้ ฉันต้องการอะไรจริงๆ แต่พวกเขากลับรับเอาค่านิยม และนิสัยของโลกรอบตัวมา โดยไม่ตระหนักว่าพวกเขาเป็นมากกว่าผลผลิตของสภาพแวดล้อม การวิเคราะห์ตนเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ต้องอาศัยความซื่อสัตย์ ความพยายาม และความเต็มใจที่จะหลุดพ้นจากเงื่อนไขทางสังคม แต่มันเป็นศิลปะแห่งความก้าวหน้าที่เปลี่ยนแปลงได้มากที่สุด การถามคำถามยากๆกับตัวเอง และยอมรับความอึดอัดของคำตอบคือการเติบโต ในแบบที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ นั่นคือวิธีที่คุณเปลี่ยนจากการเป็นผู้สังเกตการณ์เฉยๆ ในชีวิตไปสู่การเป็นผู้สร้าง ความสุขและความพึงพอใจที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากความสำเร็จภายนอก หรือสิ่งที่รบกวน แต่มาจากการเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกที่สุด เมื่อคุณหลุดพ้นจากระบบอัตโนมัติของชีวิตประจำวัน และมุ่งมั่นที่จะค้นหาตัวเอง คุณจะตื่นขึ้นสู่ชีวิตที่เปี่ยมด้วยจุดหมาย ความชัดเจน และความสุขที่แท้จริง ครั้งสุดท้ายที่คุณตั้งคำถามอย่างแท้จริง ว่าทำไม คุณถึงทำในสิ่งที่ทำคือเมื่อไร และคุณเรียนรู้อะไรจากคำตอบนั้น สรุป แกนหลัก บทความนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการวิเคราะห์ตนเอง Self Analysis เพื่อค้นหาความสุข และชีวิตที่เติมเต็มอย่างแท้จริง มนุษย์ส่วนใหญ่มักใช้ชีวิตแบบหุ่นยนต์ ทำตามกิจวัตรประจำวัน โดยไม่เคยตั้งคำถามถึงแก่นแท้ของการกระทำ และความรู้สึกของตนเอง การหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับตัวตนภายใน ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง และค้นพบเส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริง กระบวนการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ตนเองไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความกล้าหาญ ซื่อสัตย์ และพร้อมที่จะตั้งคำถามกับค่านิยม ความเชื่อ และพฤติกรรมของตนเองอย่างจริงจัง กระบวนการนี้อาจนำไปสู่ความอึดอัด ไม่สบายใจ แต่เป็นก้าวสำคัญสู่การเติบโต และพัฒนาตนเอง ผลลัพธ์ที่ล้ำค่า เมื่อเรากล้าที่จะสำรวจตนเองอย่างลึกซึ้ง เราจะเริ่มเข้าใจแรงจูงใจ ความต้องการ และเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิต การค้นพบนี้จะนำไปสู่ชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายชัดเจน และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขที่มาจากภายใน จิต Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องจิตพระผู้สร้างของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ